สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะมาสปอยหนังเก่า ที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้เด็กยุค เก้าสิบ จนหลายๆคนนั้นไม่กล้าลงเล่นน้ำตกกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ anaconda เลื้อยสยองโลก ส่วนตัวผมคิดว่าภาคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทำออกมาได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อทีมถ่ายทำสารคดีเดินทางมายังป่าอเมซอนเพื่อมาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับวิถีชีวิตของเผ่าชีวิชามา ซึ่งในขณะเดินทางนั้นฝนก็ได้ตกลงมาหนักมาก และในขณะนั้นเองพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นเรือลำหนึ่งที่ติดอยู่กับรากไม้ และมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังออกมาจากเรือลำนั้น ศาสตราจารย์แคลจึงได้ทำการรับตัวเขาขึ้นมา ชายคนนี้ก็คือพอลซาโรน ซาโรนนั้นได้บอกกับทุกคนว่าใบพัดเรือของเขานั้นมันไปพันติดอยู่กับรากไม้ และถ้าไม่มีทีมสารคดีผ่านมาเขาคงแย่แน่ๆ แต่มาติโอที่เป็นคนขับเรือของทีมสารคดีก็มองซาโรนด้วยท่าทีแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่าง และในวันต่อมาในขณะที่ทุกคนกำลังทานมื้อเช้า ทีมสารคดีก็ได้ถามซาโรนเกี่ยวกับเผ่าชีวิชามาที่พวกเขากำลังตามหาซาโรนก็ได้บอกกับทีมสารคดีว่าเขานั้นเคยเห็นและรู้ที่ตั้งของเผ่านี้ และเขาเสนอตัวที่จะพาทีมสารคดีไปเจอเผ่าชีวิชามาเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยชีวิตเขานั่นเอง ต่อมาพวกเขาก็แล่นเรือมาเจอกับรูปปั้นแกะสลักเทวรูปงู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าชีวิชามา นั่นก็แปลว่าพวกเขามาถูกทาง และเข้าใกล้ที่อยู่ของชนเผ่ามากขึ้นแล้ว และในคืนนั้นเอง ในขณะที่เดนิสและแกรี่ลงจากเรือเพื่อไปบันทึกเสียงธรรมชาติในป่า และทันใดนั้นเองก็มีบางอย่างพุ่งเข้ามาโจมตีทั้งคู่อย่างรวดเร็ว และขณะที่ทั้งคู่กำลังวิ่งหนีกลับไปที่เรือก็ได้เจอกับซาโรนที่กำลังถือปืนและเล็งปืนไปยังสิ่งที่ไล่ตามพวกเขามา ก่อนที่เสียงปืนจะดังลั่นป่า ซึ่งสิ่งที่ไล่ตามเดนิสกับแกรี่นั่นก็คือหมูป่าขนาดยักษ์นั่นเอง ในวันต่อมาในขณะที่เรือกำลังแล่นไปตามลำน้ำ เชือกก็ได้เข้าไปพันติดกับใบพัดเรือ ทำให้เรือไม่สามารถแล่นต่อไปได้ ทีแรกซาโรนนั้นเสนอตัวที่จะลงไปตัดเชือก แต่ศาสตราจารย์แคลก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาจะเป็นคนลงไปตัดเชือกเอง แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อศาสตราจารย์แคลนั้นโผล่จากน้ำและดูเหมือนว่ามีบางอย่างทำร้ายเขาอยู่ แดนนี่และแกรี่จึงรีบลงไปช่วยและนำตัวเขาขึ้นมาบนเรือ และก็ได้พบว่าสิ่งที่ทำร้ายเขามันก็คือตัวต่อนั่นเอง และจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำให้ศาสตราจารย์แคลรอดชีวิต แต่เขาก็ยังไม่ได้สติและจำเป็นต้องนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว ซึ่งซาโรนก็เสนอเส้นทางลัดที่จะไปยังโรงพยาบาลได้เร็วขึ้น แต่ดูเหมือนเขามีเหตุผลแอบแฝงบางอย่าง ซึ่งเทอรี่และแดนนี่ก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่นัก และเรือก็ได้แล่นมาเจอกำแพงไม้ที่กั้นแม่น้ำ ซาโรนจึงได้ใช้ระเบิดไปติดกับกำแพงเพื่อที่จะระเบิดมันทิ้ง และทันใดนั้นเองแรงระเบิดก็ทำให้พวกงูมากมายตกจากต้นไม้และพวกมันก็ยั่วเยี้ยเต็มเรือไปหมด ก่อนที่มาเทโอจะใช้น้ำฉีดพวกมันออกไป และเรือก็สามารถแล่นต่อไปได้ ต่อมาในขณะที่เรือกำลังแล่น ซาโรนก็ตะโกนสั่งมาเทโอให้เขานั้นหยุดเรือ พอเขาสังเกตเห็นซากเรือที่จอดอยู่ในพุ่มไม้ ซาโรนบอกกับทุกคนว่าในเรือลำนั้นอาจจะมีน้ำมัน เขาจึงขอให้มาเทโอไปสำรวจที่เรือลำนั้นกับเขา โดยมีแดนนี่ตามไปเก็บภาพด้วย และในเรือลำนี้ซาโรนก็ได้เจอเข้ากับหีบเหล็กที่ด้านในมีอุปกรณ์สำหรับตกงูอยู่ด้วย และดูเหมือนแทนที่เขาจะได้น้ำมันกลับมา ซาโรนกลับลากหีบเหล็กที่มีอุปกรณ์ตกงูกลับมาแทน แต่แล้วมาเทโอที่กำลังจะลงจากซากเรือเขาก็พลาดตกน้ำและทันใดนั้นเองก็มีงูอนาคอนด้าขนาดยักษ์พุ่งเข้าฉกที่คอของเขาและรัดจนกระดูกเขาแตกละเอียดก่อนที่มันจะอ้าปากกว้างและเขมือบเขาเข้าไปทั้งตัว ซึ่งแดนนี่ที่กลับมาจากตามหาเขาก็พบแค่เพียงไฟฉายเท่านั้น และในวันต่อมาเสียงปืนก็ดังขึ้นและเมื่อเทอรี่วิ่งออกมาดูเธอก็พบว่าซาโรนนั้นเพิ่งใช้ปืนยิงลิงซึ่งจะใช้มันเป็นเหยื่อในการตกงูนั่นเองแต่เสียงข้างมากนั้นไม่เห็นด้วยและต้องการที่จะรีบพาศาสตราจารย์แคลไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดมีเพียงแกรี่เท่านั้นที่เห็นด้วยกับซาโรนแต่แกรี่และซาโรนนั้นมีปืนและก็ได้ทำการยิงขู่ใส่แดนนี่ทุกคนจึงจำใจต้องทำตามซาโรนนั่นก็คือรอเขาตกเจ้างูยักษ์อนาคอนด้าก่อนนั่นเอง และในคืนนั้นขณะที่ซาโรนกำลังตกงูเขาก็ได้ตกเจ้างูอนาคอนด้ายักษ์ที่มีขนาดใหญ่มากและด้วยแรงเหวี่ยงของมันก็ทำให้มันดิ้นจนตะขอเกี่ยวปากมันหลุดและมันก็ได้พุ่งเข้าโจมตีทุกคนบนเรือก่อนที่ซาโรนจะใช้ลูกดอกยาสลบยิงใส่มันแต่ก็ไม่เป็นผลและยิ่งทำให้มันโกรธจนมันสะบัดหางไปโดนเดนิสกระเด็นตกน้ำไปแกรี่ที่เห็นดังนั้นเขาจึงรีบกระโดดลงไปช่วยเธอ แกรี่นั้นช่วยเดนิสได้สำเร็จแต่เขาก็โดนเจ้างูอนาคอนด้ายักษ์โจมตีแล้วลากเขาไปกินในน้ำโดยที่ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้เลย และต่อมาเทอรี่ก็ได้หลอกล่อซาโรนโดยทำทีว่าเธอนั้นมีใจให้เขาและเมื่อซาโรนเผลอแดนนี่ก็ได้ย่องเข้ามาหมายที่จะจัดการซาโรนแต่เขาก็ทำพลาดและทันใดนั้นเองแพทริกก็ย่องเข้ามาและใช้ไม้กอล์ฟฟาดหัวซาโรนจนสลบไปและทั้งหมดก็จับเขามัดไว้กับเสาเรือได้สำเร็จ และในเวลาต่อมาเรือก็ได้แล่นมาถึงน้ำตกแห่งหนึ่งและในขณะที่ทุกคนกำลังสนใจน้ำตกอยู่นั้นเรือก็ได้ชนเข้ากับก้อนหินและเกยตื้นจนไม่สามารถแล่นต่อไปได้ ด้วยเหตุนี้แดนนี่แพทริกและเทอรี่จึงจำเป็นต้องลงไปในน้ำเพื่อที่จะเอาเชือกไปเกี่ยวกับต้นไม้เพื่อที่จะลากเรือออกมานั่นเองและในขณะเดียวกันเดนิสเธอก็ถือมีดและเดินเข้าไปหาซาโรน โดยเธอหวังจะฆ่าซาโรนเพราะซาโรนเป็นเหตุทำให้แกรี่ตายนั่นเอง แต่ซาโรนก็ได้ใช้ขากระโดดและล็อกคอเดนิสจนเธอนั้นขาดใจตายก่อนที่เขาจะเตะศพเธอลงน้ำไป และเสียงและแรงสะเทือนจากที่ศพของเดนิสนั้นตกน้ำก็ทำให้เจ้างูยักษ์อนาคอนด้านั้นได้ยินและมันก็พุ่งโจมตีแดนนี่เทอรี่และแพทริกทันที แต่แดนนี่และเทอรี่ก็หนีขึ้นเรือได้ทัน มันจึงหันไปเล่นงานแพทริกแทน และแพทริกก็ได้หนีเจ้างูยักษ์ขึ้นไปหลบใต้ผาน้ำตก ตัดมาที่แดนนี่และเทอรี่ที่ตอนนี้พวกเขานั้นอยู่บนเรือ พวกเขาก็ต้องปะทะกับซาโรนที่ใช้มีดตัดเชือกจนหลุด แล้วตรงเข้ามาทำร้ายพวกเขาทันที และในขณะนั้นเองเจ้างูอนาคอนด้ายักษ์มันก็เจอแพทริกที่แอบอยู่ใต้ผาน้ำตก และไม่ว่าเขาจะกระโดดหนีออกมา แต่ก็ไม่สามารถหนีจากการฉกที่รวดเร็ว และแรงรัดอันมหาศาลของเจ้างูได้ และต้นไม้ที่เจ้างูอนาคอนด้ายักษ์มันอยู่นั้นก็เกิดล้มและกระแทกเข้ากับเรือทำให้เรือหลุดออกจากหินได้ แต่ด้วยแรงกระแทกก็ทำให้แดนนี่ เทอรี่ และซาโรนกระเด็นตกน้ำไป ต่อมาเทอรี่เธอก็พยายามว่ายน้ำและขึ้นเรือได้สำเร็จ และในขณะที่เธอกำลังช่วยแดนนี่ขึ้นจากเรือ เจ้างูอนาคอนด้ายักษ์มันก็พุ่งฉกและรัดแดนนี่อย่างรวดเร็ว ก่อนที่เทอรี่จะไม่มีทางเลือกและใช้ปืนยิงเจ้างูอนาคอนด้าไปถึงสามนัดจนมันตายไป และซาโรนก็ได้เข้ามาทำร้ายเทอรี่ แต่ศาสตราจารย์แคลก็ได้ใช้ลูกดอกยาสลบแทงเข้าที่คอซาโรน ก่อนที่แดนนี่จะตะบันหน้าเขาจนตกน้ำไป และพวกเขาก็ได้แล่นเรือมาเจอบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งแดนนี่และเทอรี่ก็ได้ลงไปสำรวจยังบ้านร้างเพื่อหาน้ำมัน แต่ก็โดนซาโรนนั้นลอบโจมตีและใช้ทั้งคู่เป็นเหยื่อในการล่อจับงูยักษ์อนาคอนดา แต่เจ้างูยักษ์ตัวนี้ตัวใหญ่มาก มันจึงดิ้นหลุดและพุ่งเข้าโจมตีซาโรน และทำการรัดเขาจนกระดูกแตกละเอียด ก่อนที่มันจะเขมือบเขาลงท้องไป ทางด้านแดนนี่และเทอรี่ก็ได้ใช้จังหวะนี้หนีเจ้างูยักษ์ โดยเทอรี่นั้นวิ่งล่อเจ้างูให้มันตามเธอไปในปล่องไฟ และเมื่อเธอปีนขึ้นไปบนยอดของปล่องไฟ แดนนี่ก็ทำการราดน้ำมันใส่เจ้างูยักษ์และจุดไฟเผามันทันที เทอรี่ที่หนีขึ้นไปบนยอดของปล่องไฟ เธอก็ได้กระโดดลงน้ำและตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง โดยมีเจ้างูยักษ์อนาคอนดาที่โดนไฟคลอกไล่ตามมาก่อนที่มันจะค่อยๆไหม้และจมน้ำตายไปในที่สุด หลังจากนั้นทั้งหมดก็แล่นเรือเดินทางกลับกันอย่างปลอดภัย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตำนานงูกินคน อนาคอนดาเลื้อยสยองโลก เรียกได้ว่าเป็นหนังในวัยเด็กที่สร้างความสยดสยองให้ใครหลายๆคน รวมทั้งผมด้วยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องแมวบังทีวี และเป็นกำลังใจให้ผมและช่องแมวบังทีวี ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย